สวัสดีทุกท่านนะครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Sky9TV นะครับ วันนี้มีเกมมือถือมาใหม่มาแนะนำกันอีกแล้วนะครับ นี่เลย Saint Seiya นะครับ EX นะครับ ตัวเกมนะฮะ เป็นเกมมือถือนะแนวนอนมีภาษาไทยนะครับ แต่ว่าผมใช้คอมพิวเตอร์นะครับ Emu ในการ อัดคลิปนะครับ เพื่อที่จะให้มันลื่นไหลนะครับ เพราะว่ามือถือนั้นมีปัญหา ความร้อนนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ต้องขอบอกไว้ตรงนี้ว่านะครับ การรีวิวนะฮะในครั้งนี้เป็นเพียงสถานะผู้เล่นทั่วไปเท่านั้นนะครับ มาลองผิดลองถูกกันนะครับ ไม่ใช่ pro player ที่จะมีข้อมูลเชิงลึกของตัวเกมนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วบางครั้งข้อมูลไหนที่ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยก็แล้วกันนะครับ มาดูเกมกันเลยนะไป มีภาษาไทยให้เราอ่านด้วยนะครับ นี่เห็นไหม ผมน่ะเกิดในยุคของ Saint Seiya เลย แต่ว่าผมอ่ะไม่มีโอกาสที่จะได้ติดตาม ดูทุกตอนของการ์ตูนเรื่องนี้นะครับ ผมก็เลยยังไม่รู้ว่า เนื้อหาของเกมมัน เป็นยังไงนะครับ แต่ว่าถ้าเกิด ผมเล่นคนเดียวเนี่ยผมจะอ่านนะ แต่ว่า ช่วงนี้บันทึกคลิปก็ต้องขอ skip ก็แล้วกันมีไหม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 ไม่มีให้ skip หรอ <laughs> งั้นเราก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ จำได้ว่าเรา ซูเปอร์ฮีโร่เหล่านี้ เดินทางนะครับ เดินทางไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะสมัยที่ผมดูการ์ตูนนะแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าเขาเดินทางเพื่ออะไรนะครับ เพราะว่าตอนนั้นยังเด็กอยู่เลย ยังไม่รู้เลยว่า เขาเดินทางไปทำไมยังไง แล้วก็โอกาสในการดูนะครับ การ์ตูนมัน ไม่ได้มีโอกาสดูทุกตอนนะครับ ก็เลย ในเรื่องก็เลยยังไม่แน่นเท่าไหร่นะครับ มาดูเกมว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ดาวน์โหลดข้อมูลอยู่นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง โอเค เปิดฉากมา โอ้ไหนแล้วตัวเราอยู่ไหนอ่ะ อ๋อยัง auto ได้ skip ได้อ่ะผมขอ skip แล้วกันนะครับ รอวงอ๋อตัวนี้เป็นตัวการ์ตูนเราเหรอ โอ้โหนึกถึงสมัยเด็กเลยนะแต่ว่า สัดส่วนนะครับตัวการ์ตูนอะไรพวกนี้ผมว่าน่าจะ ทำได้ดีขึ้นดีกว่า อะไรนะ เวอร์ชั่นที่เป็นการ์ตูนสมัยโน้นนะผมว่านะครับ เนี่ย
神に抗う矮小な人間ごときが。
โอเคกดข้ามไปเลยนะครับ หลับไหลนิรันดร์ นี่เกี่ยวพลังเข้าไป เดี๋ยวต้องรอให้มันจบฉาก cutscene เริ่มต้นก่อนนะครับ ว่าช่วงนี้เรายังไม่รู้อะไรเลย อยู่ดีก็ ต่อสู้เลยนะครับ น่าจะเป็นการเปิดตัวตัวละครนะ นี่ครับ ฝั่งศัตรูฝั่งฮีโร่อะไรพวกนี้หรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจนะดูก่อน นี่ครับ skill
これが冥王の力なのか。
ผู้หญิงก็มีนะ
命の源から湧き上がってくる愛の力。
นี่
なんて温かくも。
ผมจำตัวนี้ได้นะ <laughs> ไอ้เขาใหญ่ๆเนี่ย
まだ戦っておられるのだぞ。
ข้ามไปก่อนนะครับ โอ้แล้วต่อสู้เสร็จไปไหมเนี่ย ดูหลอด พลังชีวิตข้างบนเนี่ยยังเหลือยาวยาวอยู่เลยนะครับ ไป skip ไปเลย โอเค เซน ผู้กล้าหาญโปรดบอกชื่อให้ฉันทราบนะครับ มา เซนผู้กล้าหาญ บอกชื่อให้ฉันทราบดิ Sky9TV ฉันชื่อ Sky9TV นะ ตกลง ยืนยัน มีเนื้อหา sensitive กรุณากรอกใหม่เนี่ย ชื่อเนี้ยมันมีเนื้อหา sensitive ผมงงมากเลยมันเพราะอะไรก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเราลองแบบ ตัวเล็กสิ Sky9TV เล็กเล็กหมดนะครับ ตกลง ยืนยัน ได้เฉยเลย sensitive เพราะว่ามีตัวพิมพ์ใหญ่ <laughs> โอเคครับ ดาวน์โหลดข้อมูลสักครู่หนึ่งนะครับ นี่ เมื่อ 6 ปีก่อน มูลนิธิแกรน ชื่อดังระดับโลก ได้คัดเลือก เด็กกำพร้าที่มีศักยภาพ100 คนเพื่อฝึกฝน เป็นเซนส์ จากนั้น จึงได้ส่งพวกเขาไปยังทั่วโลก ทุกคนต่างฝึกหนัก เพื่อแย่งชิง คลอส และเป็น บอนเซนใช่ไหม บอนเซนเซย่าโอเค เด็กหนุ่มที่ถูกส่งไปยังแซง เทียรี่ <laughs> เริ่มต้น เรื่องกำเนิดของเซนการต่อสู้อันหนักหน่วงเพื่อชิง เพกาซัส ครอส ได้เริ่มต้น หลังจากผ่านศึกมากมาย ผู้ที่ยืนหยัดอยู่ได้คือเซนเซย่าและ คาซิออส ซึ่งอ่านมา ทั้งหมดแล้วผมก็ไม่เข้าใจ นะครับ แย่งชิงเพื่อเป็นเซนเป็นคอสอะไรสักอย่างนะ นี่ โอ้ ตัวละครก็น่าจะ ตาม เนื้อเรื่องที่เป็นการ์ตูนมั้งนะครับ นักรบ 1,224 คนเหลือแค่พวกเรา2คน อ๋อ เหลือตัวพระเอกใช่ไหม กับตัวหน้ากากเมื่อกี้หรือเปล่า โอเคนะ skip ไปก่อนแล้วกันนะครับ พิกาซัส จอย นี่ครับหมัดม้าบินนี่ครับโครมเขาให้ ชึบ อย่าบอกนะว่าหลับไหลเลย หลับไหลเลยครับหมัดแรกผู้ชนะคือเซนยาเซยา อ๋อเซน ถึงเขา ตัวละครเราชื่อเซย่านะครับก็เลยแล้วก็เป็นเซนก็เลยเป็นเซนเซย่า <laughs> เซย่าโอเคนะครับนี่ไง Sky9TV เซย่า กดไปที่ auto นี่ครับเกมมี auto ครับสบายนะไม่มีอะไรมากยากละ นี่ครับเราได้ไอกระเป๋าพวกนี้อันเนี้ย เพื่อจะเดินทาง ไปไหนสักที่หนึ่ง ตามเนื้อเรื่องนะครับ
Tapping here allows auto navigation to the missions.
ไป กดแล้วกดแล้วนะครับวิ่งแล้วนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ อ๋อมีฉากโหลดใช่ไหมอันนี้อะไร เติมเงินโอ้ยไม่เอา มาแล้วนะครับ
クロスを取られたシャイナの一味がお前をやすやすと帰らすわけがない。
เข้าชิงครอส ตามมันไปชิงครอสครอสใช่ไหมอ่านครอสปะ ครอสครอส นี่ครับ ฟืบ โอ้โหผมว่า ถ้าเราเสพเนื้อเรื่องเนี่ย
遅かったようね。
น่าจะมันอยู่นะเหมือนดูการ์ตูนย้อนยุคเลย Thunder Claw เปิดซึกจู่โจมนี่ครับมี auto ครับสบาย เอาดิอึด2 รุม 1นี่ไงเตะเข้าให้ สาตูม Thunder Cross ตูมโอ้โห damage โอ้โห combo งูเห่าเหรอ จิบจึกเลยเบอร์ถูกไฟฟ้าเป็นหมื่นโวลต์ช็อตทั้งตัว นะประมาณนี้นะ skip ไปผมก็ อินไปกับเนื้อเรื่องนะ เอาแล้วครับตอนนี้จะแปลงร่างหรือเปล่า นี่ครับเลือกมาหนึ่งอันสิ อ๋อมันมีหลายชิ้นเหรอนึกว่ามันออกมาทั้งหมดนะครับ นี่ นี่ โอ้คุ้นเคยนะครับ เอ้า <laughs> ทำไมเปิดฉากอย่างนั้น ทำไมล้มแผะอะไรอย่างนั้น โอเค
Battles generate.
ไปต่อกดไปที่การ์ด เพคซัสหมัดดาวตก นี่ครับรับไปซะ นี่ครับหมัดดาวตกครับโกมลูกกระจอกกับปลิว เอ้ย เจอ damage ไหม
の剣はマッハを超えた。
อ๋อ
しかもその風圧で
โอ้โหหน้ากากแตกเลยครับ
私のマスクまで
ก่อแตกหนึ่ง
へえ、シャイナさんってそんな顔してたのか。
นี่
鬼みたいな顔か。
せいや、今度会った時は。
なるべくなら。
せいや、この6 年間よく頑張ったね。
เสีย เซ่
まだお前の。
<laughs> เสียาเอามาเซ่ โอเค ผ่านไป level up นะครับ
New mission has been received. Open the mission button to check it out.
ต่อไปกดไปที่ quest นี่ครับ รับ เลยนะครับได้เพชรมา
Follow the guide finger.
เพชรมาเพชรพระอุมาไม่ใช่ เพชรมา เอาละนะ อะไรต่อไป
木戸邸、相変わらず派手だな。
คฤหาสน์คิโด
木戸光政にあの時の約束を果たす。
กด skip ไปเลยนะครับ
もう少し待っていて。あれはもしかして。ちょうどいい。
Galaxian Arena Level up
Follow the guide finger.
ยังไง กดไปที่ quest ครับ ให้ตัวละครวิ่งไปเองนะครับ ไม่ยากเท่าไหร่
お前は
ถ้าเป็นแบบนี้
辰巳。
กด skip ไปเลย เรียบร้อยครับ
Follow the guide finger.
ไปดู นี่เลยรับเพชรซะ เพชรมา เพชรพระอุมา จุดหมายมีอะไรดูหน่อยสิ รับทั้งหมด โอเคนะครับเราขอเคลียร์ ของรางวัลก่อน กด skip ไปก่อน เดี๋ยวว่างๆผมจะมาลอง โอ้ไม่รู้จะว่างตอนไหนนะ มาลองเสพเนื้อเรื่องดู เพราะว่า ผมสมัยเด็กอ่ะ มันไม่ได้เรียนรู้ ไม่ได้ดูเนื้อเรื่องเลยนะ รับของรางวัล มีรับลวดด้วยนะ รับลวด รับรวดนะ นี่รับรวด รับหมดทั้งหมดที่มี รางวัล quest นะครับ โอเค ไปเราไปต่อเลย นี่ครับ วิ่งปลื้ดเลยครับ คลิปไปดีกว่า
Follow the guide.
ท้าทายเอาละนะครับ มาดูการต่อสู้นี้ก่อนนะครับก่อนที่จะจบคลิปในวันนี้นะครับ ใครสนใจก็ลองโหลดมาเล่นกันดูนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ นี่ดูฉากต่อสู้นี้ก่อนนี่ครับ เตะเสยเข้าไป โอ้248 damage ตูมโอ้700 900โอ้ไม่เป็นไร เลือดเราเหลือเยอะ เอ้ยถ้าฝั่งตรงข้ามโดนอะไรเราไปบ้างหรือเปล่าทำไม damage ทำไมเลือดเขาลดเร็วอย่างครับนี่ดู มีก็สักมัดดาวตกนี่ครับซัดเข้าไปโอ้โห2,000 damage หลับปุ๋ย ผลักเขาให้เรียบร้อยนะครับ
おやめなさい。
ประมาณนี้นะครับโอเคนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันนะครับรูปแบบการเล่นก็จะประมาณนี้แหละนะครับสวัสดีครับผม